เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ อยากเคลื่อนไหวจังหวะประกอบเพลงหรือยัง เราจะมาเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมคะเช่นบางที่เราไม่มีเพลงเต้นประกอบ เราอยากจะวอร์มยืดร่างกายนะคะ ท่าไหนก็ได้เนาะ บางวัน เช่น วันที่มีเรียนกับ teacher เด็กๆต้องทำยังไงคะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะก่อนเนาะ ค่อยมาทำอะไรคะ มาเรียนกับ teacher ทุกครั้งนะคะ เด็กๆต้องอัดคลิปวิดีโอส่งครูมุ่ยด้วยนะคะ เคลื่อนไหวจังหวะส่วนต่างๆ เด็กๆจะได้ร่างกายแข็งแรงนะคะวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยกลางวันกลางคืน วันนี้เราจะไปเต้นประกอบเพลงกลางวันกลางคืนนั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมและเด็กๆคิดท่าทางไปด้วยตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย
กลางวันเรามองเห็นสิ่งต่างๆ ถนนหนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิดไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟช่วยให้เห็นเอ่ย กลางวันเรามองเห็นสิ่งต่างๆ ถนนหนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิดไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟช่วยให้เห็นเอ่ย